ท่านผู้ชมครับ มีเส้นเส้นหนึ่งนะฮะสำคัญมากนะครับ คือในมือของคนเราเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่3เส้นเป็นเส้นหลักนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่ามีเส้นชีวิตเส้นสมองแล้วก็เส้นใจนะฮะ
ค่ะ
ไอ้เส้นใจนี่นะครับถ้าใครเคยติดตามรายการของเราก็คงจะทราบพอสมควรว่าบางทีก็เป็นเส้นที่อาจารย์พัชนีอาจจะเรียกว่าเส้นหายนะเลยนะ
เมื่อเฉือนอายุมาถึง 80% ค่ะของมนุษย์ในโลกนี้ค่ะ
นะฮะ นะฮะ นะฮะไอ้เส้นใจนี่นะครับ
ถ้าไม่รู้ตัวค่ะ
แต่ณวันนี้นะครับมาอีกแล้วครับ <laughs> นี่พี่พัชนีนี่นะฮะ
ทำไมฮะ
โยนมาให้ผมเลยครับ
อืม
บอกผมว่า เส้นที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเส้นใจปลอม
อืม
เฮ้ย มันคืออะไรครับ
ใช่ค่ะ
ผมฟังแล้วงงเต็กเลยครับ
ค่ะ
มีเส้นใจปลอมด้วยเหรอฮะ
ค่ะบางคนไม่เข้าใจ
ผมก็ไม่เข้าใจ
ลูกศิษย์ในห้องก็งง
ก็เส้นใจก็คือเส้นใจเด็ก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เส้นใจปลอมนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็รู้ไปพร้อมๆกับผมนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และมันอยู่ตรงไหนนี่นะมีมือตัวอย่างด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะเส้นใจปลอม
ค่ะคุณเก่งสังเกตไหมเส้นที่บนสุดของมือเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเส้นใจ
ครับ ครับ ใช่
คนนี้อาจจะดูยากหน่อยเพราะเขาเป็นคนร่องผิวหนังละเอียด
อ๋อ
นะคะ
ฮะ
อันนี้ยังไม่พูดถึงนะคะอันนี้ที่ว่าเส้นใจปลอมแต่ยังไม่พูด
ครับ อ๋อ
อันนี้เส้นใจ
ครับครับ
นะคะเส้นใจของเขาเนี่ยวิ่งเข้าเนินพฤหัสมาเชื่อมกับตรงนี้ในเมื่อฝางอย่างนี้
เออ อ๋อ
เราเรียกว่าคนนี้มีความรับผิดชอบงานสูงเพราะในมือขวา
อ๋อเออ
นะคะอันนี้คือเส้นใจ
ฮะ
เส้นสมองตรงออกมาอย่างนี้ออกคานสูง
อืม โอ
ก็รู้ไป้แล้วว่าคนนี้เป็นคนพูดตรง
คนลุย
เป็นคนพูดจาโผงผาง
ครับผงผาง
นะคะเส้นชีวิต นะคะเส้นชีวิตสั้น คนนี้นอกจากพูดจาตรงโผงผางแล้วจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนการควบคุมอารมณ์จะไม่เป๊ะเท่าที่ควร
อื ม ใจ อ๋อการควบคุมอารมณ์ไม่ดี
นะแต่นี้เรามาดูเส้นใจ
อ่า
จำไว้เลยนะคะเส้นหลักในลายมือจะมีแค่3เส้น เส้นใจทำหน้าที่ความรับผิดชอบในมือขวารับผิดชอบงาน
ครับ อืม
เส้นสมองมีหน้าที่เกี่ยวกับความคิดเราคิดยังไง
ครับ
คนนี้เขาคิดแล้วเขาก็พูดไป โผงผาง
มันออกไปที่เนินอาคารสูงนะฮะ
เส้น ชีวิตคืออารมณ์
เออ เออ
การควบคุมอารมณ์ไม่ดีเราแยกออกแค่นี้
ไม่ดี มันสั้นเพราะอะไรฮะมันสั้นเพราะมันขาดขาดนี่หรือยังไง
มันก็นี่มันสั้นอยู่แค่นี้เห็นไหมฮะ
อ๋อนี่ถือว่าสั้นแล้ว
สั้นอยู่แค่นี้แล้วมันก็ขาดตั้งแต่นี้แล้ว
อ๋อขาดขาด
นะคะฉะนั้นเส้นชีวิตสั้น
เออ ครับ
ก็หมายถึงว่าเป็นคนการควบคุมอารมณ์ไม่ดี
อืมอืมอืม
นอกจากเขาทำระดับบางคนนะฮะผู้บริหารระดับสูงเนี่ยใจร้อนแต่ว่า
ครับ
หน้าที่ของเขาทำให้เขาควบคุมได้
อื
นะคะความการเป็นผู้บริหารนะคะแต่นี้เรากำลังพูดถึงเส้นใจ
ม ใช่ใช่ ครับ
อย่าไปสนใจเส้นใจมันจะมีเส้นเดียวเท่านั้น
เออเออเออ
นะคะ เส้นนี้ก็เหมือนกันเอ๊ะนี่เส้นสมองมี2เส้นอย่าไปสนใจ
อ่า
เส้นนี้มันมาจากอะไรมันมาจากอังคารสูงพุ่งเข้าหาเสาเราต้องอ่านว่า
อ๋อ
เส้น นะเส้นเสามาจากอังคารสูงหรือเส้นอังคารสูงพุ่งเข้าเนินเสา
อ๋อ
ก็หมายถึงว่าเส้นนี้มาจากการปะทะ การแข่งขัน
ครับ
แล้วถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานหรือเงิน
อ๋อวิ่งมาเป็นทำงานเหมือนกับ
แต่เราจะดูว่าปลายของมันเป็น V หรือตัดถ้า V ก็ถือว่าได้เงินถ้าเป็น
อ๋อ
victory ก็ถือว่าได้เงินได้งานที่ดีได้เงินการแข่งขันที่ดีแต่ถ้าเส้นตัดก็
อื ม
ถึงจะแข่งขันก็ไปไม่รอด
คือมันวิ่งมาทางเนินเสาเนินอะไรพวกนี้
เราต้องดูแต่ละเนินเนินแต่ละเทินมันทำหน้าที่ของมันอยู่แล้ว
นะฮะ เอออื
อันนี้มันออกมาจากอะไรมันออกมาจากอังคารสูง
ม ครับครับครับ
นะก็หมายถึงว่าอันนี้ยังอยู่เนินอังคารสูงนะคะ
ครับ
ด้านบนด้วยเส้นนี้ก็เป็นเส้นอังคารสูงวิ่งเข้าเสา ก็หมายถึงว่า
อ่า
คุณจะได้งานที่คุณพอใจ
อ่า
หรือทำธุรกิจคุณได้เงินที่มีการแข่งขันหรืองานประมูล
ครับ
เพราะเกิด victory
ครับ
ไม่ใช่ว่าอายุ20แล้วมามองว่าเอ้ยเธอจะได้อย่างไรต้องดูจุดอายุด้วย
โอ้ยความรู้เรื่องจุดอายุนี่นะครับ
สำคัญไม่ใช่ว่า ตอนนี้เขาจัดโต๊ะจีนอยู่ที่เชียงใหม่ขึ้นอยู่กรุงเทพบอกโอ้ฉันได้กินแล้ว
เออเออ เออเออ
คุณก็ต้องเหาะลัดฟ้าไปมันต้องเป็นจุดอายุ
ใช่ผมเห็นจุดนี้พลาดมากนะฮะ
ค่ะ
หลายท่านก็บางทีก็ถามมาแล้วคนไทยก็ไม่รู้เป็นเพราะว่าขาด
ถ้ามีเส้นนี้คุณจะรวย
ความรู้ตรงนี้หรือเปล่า เออเขาจะพูดอย่างนั้นไปเลยซึ่ง
ถ้ามีเส้นนี้แล้ว ถ้ามีเส้นนี้แล้วคุณจะเป็นเศรษฐี
ใช่ส่วนมากจะพูดอย่างนั้น
พี่ถามคำหนึ่ง
ครับ
ถ้าเผื่อมีเส้น victory แล้วเป็นเศรษฐีแต่ไอคนนั้นมรดกก็ไม่มี
อ่า
ผัวก็ไม่รวย
เออ
ทำงานรายวันเดือนละ300แล้วเอาความเป็นเศรษฐีมาจากไหนถูกหวยก็ไม่ใช่
อ่า
แล้วมันได้มายังไงฉะนั้นถ้าจะทายพี่ยังไม่เคย
อ่า ครับ
ทายใครว่าเป็นเศรษฐี
อืม
ทายว่าคุณดวงดี
ครับ
ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เปิดแล้วคุณพร้อมที่จะขึ้นไปเดินหรือยัง
ครับ
ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เปิดก็ไม่ได้หมายถึงว่า
ครับ
คุณจะเหยียบได้200ต้องดูว่าถนนเปิดคุณขับรถเป็นไหม
อ่า อ่า
ขับรถเป็นไหมขับรถเป็นอย่างเดียวไม่พอน้ำมันมีไหม
ครับ ใช่เออ
ขับรถเป็นต้องมีน้ำมันด้วย
เออ
ทุกอย่างมีจังหวะเวลา นักธุรกิจที่ร่ำรวย มีโอกาสที่จะล้มได้เพราะผิดจังหวะ
เรื่องเวลากันเนี่ยเป็นเรื่องที่
เวลาสำคัญค่ะจังหวะสำคัญ
และเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลึกลับนะฮะเป็นเรื่องลี้ลับ <laughs> ทั้งลึกลับทั้งลี้ลับพี่วันนี้ขอสรุปจบคลิปนี้ด้วยเอาอันนั้นมือขอดูไอ้เส้นใจปลอมนิดหนึ่งฮะขอย้อนมาเส้นใจปลอมนิดหนึ่ง
เส้นใจปลอม นะคะเอามาดูเส้น
มันคืออะไรแล้วมันอยู่ตรงไหนเอาให้ชัดๆอีกทีมัน
โอเคเอาเข้ามาดูเมื่อกี้พี่บอกแล้วเส้นนี้ไม่ถือว่าเป็นเส้นใจ
อ๋อมันปลอม
ถือว่าเป็นเส้นจากอังคารสูงวิ่งเข้าหาเสาและวิ่งมาประสบความสำเร็จไหมเกิด victory คุณถ้าคือมีการแข่งขันการประมูลงานคุณได้งานที่ดีแล้วได้เงินเส้นเสามีหลายเส้นได้งานเยอะแล้วได้เงินด้วย นะคะแต่ต้องดูจุดอายุที่ไปถึง
คือจริงๆก็คือไม่เรียกว่าเส้นใจ
ไม่ใช่
หรือจะเรียกก็ได้หรือยังไงไม่เรียกนะ
ไม่เรี ยกเพราะเส้นใจเขามีอยู่แล้วตรงนี้
เส้นใจเข้ามาอยู่แล้ว
เส้นจากอังคารสูงวิ่งเข้าเสา
ก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าเส้นจากอังคารสูง
วิ่งเข้าเสา
วิ่งไปที่ทาง
การแข่งขันที่ทำให้ได้ความสำเร็จในเรื่องงานเพราะเสาคืองาน
เห็นไหมฮะถ้าท่านเรียนนะฮะท่านจะตีความแบบที่ ท่านจะนี่ฮะตามคลิปเราไปเรื่อยแล้วจะเข้าใจวิธีคิดวิธี
ค่ะ อังคารสูงคือเงินคือเนินนะคะอังคารสูงคือเนินแห่งการแข่งขันการกล้าการฝ่าฟันการปะทะ
อ่า ฮะ เส้นซึ่ง
ให้ได้มาซึ่งงานและเงิน
แล้วมันจะวิ่งไปตรงไหนมันสัมพันธ์
ถูกต้อง
ตรงนั้นมันอยู่ตรงเนินมันมีความสัมพันธ์กับเส้นยังไง
แล้วถ้าเขาถามว่าได้งานเยอะไหม
นะฮะ ก็มาดู
พอมาชนที่เสาเสาคืองานงานมีกี่เส้นเส้นเสามีหลายเส้นก็งานเยอะคุณได้งานเยอะจากการปะทะการฝ่าฟัน
ครับนี่แหละฮะก็นี่เป็น
เข้าใจนะคะ
ก็จะเข้าใจถ้าเข้าใจวิธีคิดนะฮะก็ในสุดท่านก็จะดูลายมือเป็น
แล้วก็จะทำให้ฐานะคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดี
และ ฮะ ใช่ นะครับ
ถ้ามาดูกับพี่ถ้าไม่เป็นตามนี้คืนเงิน
อ่า
อัดเทปไปด้วย
ครับนี่นะฮะก็เรียกว่าพี่วันนี้
นะคะเวลาดูต้องดูกันแบบนี้ถ้าคุณบอกผมไม่เชื่อไม่เชื่อย้อนอดีตมาสิคะ
ครับ
จะย้อนอายุเท่าไหร่ผมขอย้อนอายุ18 10 ขวบย้อนมาเลยเราจะบอกเมื่ออายุ18คุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่ออายุ10
อืม อืม ครับ
ขวบคุณเป็นอย่างนี้
อืม อืมนะฮะ
ทุกอย่างมีอัดเทปหมด
ครับ
อัดใบอะไรเขาเรียกมือถือคุณนั่นแหละ
ครับเพราะฉะนั้นก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอสรุปแบบ
นะคะ ค่ะ
เข้มๆนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไม่มีเส้นใจปลอมนะฮะเป็นเพียงแต่ว่าเป็นเส้นอีกแบบหนึ่งซึ่งท่านถ้าท่านมีความรู้นะฮะได้มาเรียนมาล่ำมาเรียนกับอาจารย์พัชนีนะฮะก็จะสามารถแยกแยะได้นะฮะไม่งั้นจะสับสนชอบแล้วคนสับสนนี่ชอบไปติดในชื่อด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีติดชื่อพอ ติดในชื่อพอมันมีชื่อนู้นชื่อนี้อะไรอย่างนี้นะฮะเช่นบางทีไปติดตรงอะไรนะ ไปติดในรูปบ้างรูปปลารูปอะไรพวกนี้นะฮะซึ่ง
ต้องแยกออกมาเป็นเส้นๆว่าอยู่ในเนินไหนนะคะ
แต่ถ้าเข้าใจ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์พัชนีจะสอนเป็น step step ท่านจะเข้าใจเนิน พอเข้าใจเนินเข้าใจเส้นและผสมอักษรยังไงผสมยังไงอาจารย์พัชนีจะถ่ายทอดให้หมดนะฮะ
ดิฉันยินดีนะคะ
ครับ
ท่านที่มีหอประชุมนะคะ
ครับ
หรือมีการจัดการสัมมนาอะไรถ้าจะเชิญดิฉันไป
ครับ อืม
ท้าพิสูจน์หรือบรรยายให้ฟัง
ครับ
นะคะแต่คนต้องไม่ต่ำกว่า200คนขึ้นไป
ครับ
ดิฉันยินดีจะไปท้าพิสูจน์จับลายมือคนในห้องนั่นแหละจับฉลากขึ้นมาแล้วทายกันตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ ครับ
จับแก้ผ้ากันตรงนั้นเลย ปะทะกันตรงนั้นเลยว่าเป็นยังไงยังไงจี้เอาขึ้นจอโปรเจคเตอร์เลย
อ๋อ แบบเรียกว่า เต็มที่ถอด
เวลาพี่บรรยายที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือพี่ก็บรรยายแบบนี้
อ่า ครับ
จับฉลากขึ้นมาแล้วเจ้าตัวยอมรับไหมถ้าเจ้าตัวยอมรับก็
คือ
ยกมือขึ้นนะคะเราก็โอเคเราอ่านเลยนะ
อืม คือจะแก้ผ้าหรือไม่แก้ผ้านี่ให้เจ้าตัวยอมรับก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเจ้าตัวยอมรับให้แก้ผ้าก็แก้ผ้า
เอ้ย ไม่ได้พูดความหมายเหมือนกับว่ายอมเปิดตัว เราไม่ได้แก้ผ้า
ก็ใช่เลยใครว่าอย่างนั้นหมายถึงว่า ทายลายมืออย่าแบบเปิดออกไปเลยเปลือยออกไปเลย
เขาเปิดออกไปเลย ใช่ฮะ
นะฮะแต่ว่าไม่ใช่อยู่เฉยว่าเอ้ยท่านไม่อนุญาตเพราะบางอย่างมันก็แค่ว่าเป็นความลับส่วนตัว
ไม่ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็จะไม่อ่านมือเขา
นะฮะ เราก็จะไม่ถอดเสื้อผ้านะฮะ
<laughs> ถ้าเขาอนุญาตก็อ่านไม่ยัง
อ้าว ครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้
โอเคค่ะ ก็เวลาหมดกินเวลามาพอสมควรพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ